เราเรียกมาสั่งสอนโดยเฉพาะเฉพาะคนบางทีเรียกประชุมกันลับๆเรียกประธานหนู ก็อย่างนี้ แล้วพูดตรงตรงตรงไปตรงมาตามความรู้สึกตามความเข้าใจที่แน่แล้วว่าไม่ผิด ให้ฟัง ก็มีเช่น เวลานี้มาอยู่กับครูบาอาจารย์มันกำลังซ่อนเล็บนะ เล็บนี้ยังไม่กลางเวลานี้กำลังซ่อนเล็บเอาไว้ จริตนิสัยความดื้อด้านสันดานไม่ดียังไงมัน เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เหมือนกับเสือซ่อนเล็บนั่น เวลาออกจากครูบาอาจารย์ไปแล้วมันจะกางเล็บมันเต็มเข่งคอยดูนะ อยู่นี่เราก็พอทราบได้แล้วว่ามันเป็นยังไง แล้วออกจากท่านไปแล้วมันก็เป็นจริงๆไม่ผิด เป็นพญาราชสีห์ไปได้ มันผิดเหรือ นี่มันเป็นบทเรียนอันสำคัญ รู้มากแล้วไม่ได้หน้าได้หลังอะไรเลยได้เด่นได้ได้ บางทีก็ทะเลาะกัน ไม่ทราบทะเลาะหาเหตุผลอะไรมรรคผลนิพพานเป็นเรื่องเกิดขึ้นได้เพราะการทะเลาะกันนี้ ถ้าผู้มุ่งไปหาอาธรรมแล้วมันน่าน่าอายสุนัขหนึ่งนะ นั่นให้ท่านน่าอายเพื่อนฝูงอันเดียวกัน มันน่าอายกระทั่งหมานะ ไปทะเลาะกันทั้งทั้งที่ไปสอบแสวงหาธรรมแล้วเอาความทะเลาะกันมาเกี่ยวย่ำทำลายธรรมโดย เข้าใจว่าตัวดีตัวดีได้ทะเลาะกับคนอื่น ความชนะในเรื่องกิเลสมันดีเลย ความชนะในเรื่องความเพียรเกี่ยวกับ มันเป็นธรรมชนะกิเลสไปโดยลำดับนั่นจึงเป็นทาง ดำเนินเพื่อความพ้นทุกข์ถือหลักเกณฑ์นี้เป็นสำคัญ เราพยายามอยู่กับท่านหนักเบาขนาดไหนเราก็พยายาม หลังเทิดทูนท่าน รักษาให้ท่านรับความสะดวกสบายไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องท่านเลยเราพยายามรักษา ภายนอก พระกับเณร มีมากเราคอยสอดส่องดูแลดุด่าว่ากล่าวอยู่เรื่อยแต่ก็เดชะนะพระมาทะลึ่งผมไม่ได้ผมพูดตรงๆท่านไปอยู่กับท่านอาจารย์มั่นก็เหมือนกัน มาทะลึ่งมาได้เพราะไม่มีเรื่องอะไรจะมาทะลึ่งเรา เราพูดโดยเหตุโดยผลโดยโดยธรรมการปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติอย่างนั้นจริงๆไม่มีโลกามิตใดๆที่จะมาแทรกหัวใจเราได้ทั้งที่เรามีกิเลส เรามุ่งต่อธรรมล้วนๆ จตุปัจจัยทายทานเกิดขึ้นมามากน้อยท่านมอบภาระให้เราเป็นคนจัดทำแจกจ่ายพระเณรทั้งนั้น ผมไม่เคยจะไปหยิบเอาอะไรอะไรมาเป็นส่วนตัวของผมเพราะผมไม่ต้องการ การที่จะให้พระเณรเลยรับความสะดวกสบาย ทั่วถึงกันแล้วเราก็ทำจนสติกำลังความสามารถของเรา เท่านั้น ไม่มีอะไรเราใช้ผ้าสามผืนมาเป็นประจำสบงจีวรสังฆาติผ้าน้ำผืนหนึ่งเท่านั้น เป็นปกติมันมาหรูหราตอนที่มาเป็นหัวหน้าหมู่ช่วยนะสิจีวรไม่ทราบกี่ผืนสบงไม่ทราบกี่สิบกี่ร้อยผืนก็ไม่รู้แหละ เต็มไปหมดเกลื่อนไปหมด เราก็ทำไปเหมือนกับหูหนวกตาบอดไป ให้เราคำนึงถึงครูบาอาจารย์เสมอคำนึงถึงพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกท่านเสมอเอามาเป็นแบบเป็นฉบับ กิเลสมันใกล้ชิดสนิทกับใจเรามากนะเอะอะกิเลสจะขึ้นก่อน กิเลสจะขึ้นก่อนทำไม่ทันแล้วสติ สติธรรมปัญญาธรรมไม่ทัน จึงต้องพยายาม ผิดขึ้น พยายามฝึกค้นพยายามฝึกฝนทรมานทุกข์ก็ยอมรับว่าทุกข์เราต่อสู้กับข้าศึกไม่ทุกข์ได้เลยเขาต่อยกันบนเวทียังต้องทุกข์ทั้งคนแพ้คนชนะนั่นมันทุกข์ด้วยกันอย่าเข้าใจว่าคนแพ้จะ รับความทุกข์ความลำบาก คนชนะจะไม่มีทุกข์อะไรเลยมันทุกข์ด้วยกันดีไม่ดี คนที่ชนะ เจ็บมากยิ่งกว่าคนแพ้ก็ยังมีนะ ฟังแต่ว่าคำมาต่อสู้กันมันไม่กำลังวังชามันไม่ทัดเทียมกันแล้วมันจะไปต่อสู้กันได้ยังไง กำลังวังชาต้องทัดเทียม กัน ใครก็มั่นใจว่าจะชนะ มันถึงขึ้นต่อสู้กันบนเวทีทีนี้กิเลสมันเกรียงไกรมานานเท่าไหร่ ฝังใจของเรานี่ ถ้าเราไม่ผิดสติปัญญาซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ของกิเลสตลอดถึงความภาคเพียรความอุตสาห์พยายามให้เกรียงไกรจริงๆแล้วมันก็ไม่ทันกับกิเลสเดี๋ยวขึ้นไปยังไม่ถึงไหนเข้าไปทางยังกรมเท่านั้นมันก็น็อก ล้มทั้งหงายน็อกล้มทั้งหงายล้มทั้งคว่ำล้มไม่เป็นท่า ได้หมดนั่งอยู่ก็ล้มเดินอยู่ก็ล้มยืนอยู่ก็ล้มนอนอยู่ก็ยิ่งล้มอีก เพราะความไม่มีสติ เพราะความไม่มีปัญญา เพราะความไม่มีแก่ใจที่จะฝึกฝนทรมานเพราะไม่มีความเด็ดเดี่ยว ภายในจิตใจกิเลสกลัวได้ที่ไหน กิเลสไม่กลัวความอ่อนแอกิเลสไม่กลัวความไม่จริงไม่จังแต่กิเลสกลัวความมีความจริงความจังความเข้มแข็งความ เป็นนักต่อสู้ความเป็นผู้มีสติปัญญาผลิตขึ้นทุกวันทุกวัน มีกิเลสกลัว ในโลกนี้กิเลสไม่กลัวอะไรทั้งนั้นกลัวแต่ธรรม พระพุทธเจ้าชนะกิเลสได้ด้วยธรรม สาวกอรหันต์อรหันต์ทุกๆองค์ท่านชนะกิเลสได้ด้วยธรรม เราแพ้กิเลสได้ ด้วยอะไร เราพิจารณา ด้วยความไม่มีธรรม ด้วยความอ่อนแอ นั่นเองไม่ใช่ด้วยธรรม ต้องเทขึ้นมา เว้นลูกศิษย์ตถาคต เราไปถอยทำไม ผมอยากพบอยากเห็นอยากได้ยิน ผลแห่งการอบรมสั่งสอนหมู่เพื่อน อยากได้ยินถึงเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาที่เกิดขึ้นจากการประกอบความภาคเพียร แล้วพร้อมพร้อมเสมอที่จะสั่งสอนหมู่เพื่อนให้เต็มภูมิ เต็มสติกำลังความสามารถของตน เราอยากได้ยินได้ฟัง สมาธิมันแสดงขึ้นแง่ใด เราพร้อมเสมอที่จะแก้หากว่าผิดถูกประการใดเราพร้อมเสมอ ไม่ว่าสมาธิขั้นใดปัญญาขั้นใด เราก็ปฏิบัติมาเต็มกำลังความสามารถของเรา เราเคยได้เล่าถวายครูบาอาจารย์ มาเป็นลำดับลำดับตามความรู้ความเห็นของคนที่เคยเกิดขึ้นมาอย่างไรที่แน่ใจบ้างไม่แน่ใจบ้างกราบเรียนให้ท่านทราบทุกแง่ทุกมุมอันไหนที่มั่นใจแล้วเป็นผลขึ้นมาอย่างชัดเจนแล้วก็กราบเรียนให้ท่าน ทราบ อันไหนที่ยังไม่แน่ใจ หรืออันไหนเป็นความสำคัญว่าแน่ใจแต่มันไม่แน่สำคัญว่าถูกแต่ไม่ถูกก็เล่าให้ฟังท่านถวายท่าน ท่านเป็นผู้แก้ไขดัดแปลงหรือส่งเสริมในสิ่งที่ถูกแล้ว ถ้าแก้ไขดัดแปลงในสิ่งที่เห็นว่ายังไม่ถูกไปโดยลำดับลำดา ครูบาอาจารย์ท่านก็ภูมิใจ เมื่อได้ยินผลของลูกศิษย์ลูกหาที่ประพฤติปฏิบัติ ได้ผลขึ้นมามากน้อยมาแสดงออกการปฏิบัตินี้เห็นผลไปจากในใจนะ ไม่ใช่จะไปเห็นผลชาติหน้าชาติโน้นชาตินี้ชาติไหน ชาติโน้นชาตินี้ชาติสวรรค์นิพพานที่ไหนเห็นอยู่กับใจนี่ จิตฟุ้งซ่านรำคาญจิตเดือดร้อนวุ่นวายจิตเป็นไฟทั้งกองด้วยอำนาจของ ราคะคินาโทสะคินาโมหะคินาไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะจิตก็รู้ จิตเป็นผู้รับทราบจิตเป็นผู้เสวยผลทำไมจิตไม่รู้จิตพยายามปราบปรามกิเลสประเภทนี้ออกด้วยน้ำคือธรรมดับไฟกิเลสตัณหาราคะอย่างนี้ด้วยน้ำคือธรรม เย็นลงไปโดยลำดับลำดับ ก็รู้ไฟสงบลงไปไฟกิเลสนี้สงบลงไปใจต้องรู้ใจมีสติใจมีปัญญาไม่รู้ได้เลย มันต้องรู้ จนกระทั่งมันดับหมดไม่มีสิ่งใดเหลือนั่นยิ่งรู้ชัด หายสงสัย เอาให้จริงให้จัง อยากได้ยินได้ฟังเพื่อให้เกิด แต่ไม่ได้ยินนี่เราเทศเหมือนมาโกหกกันเล่นๆนี่ได้สอนได้พูดให้ฟังทุกแง่ทุกมุมบางทีก็เล่าเรื่องความเป็นไปของเจ้าของให้ฟัง การปฏิบัติหนักเบามากน้อยเพียงไรก็เล่าให้ฟังทั้งฝ่ายเหตุเล่าให้ฟังทั้งผล เอาจนหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่ในพุงนี้เลย มาแบให้หมู่เพื่อนฟังหมด ก็เพื่อจะให้เป็นกำลังใจ ให้แน่ใจว่ามรรคผลนิพพาน นั้นอยู่ที่ไหน อยู่ที่ชาตินี้ชาติโน้นหรืออยู่สถานที่นั่นที่นี่หรืออยู่เวลานั้นการนี้ไป หรืออยู่กับหัวใจของผู้ปฏิบัติด้วยความภาคเพียรนี้ นี่แล้วมาพูดหมดแล้ว เรื่องนี้ มรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหนกิเลสมันอยู่ที่ไหนความมืดบอดมันอยู่ที่ไหนความสว่างจ้ามันก็อยู่ที่นั่นแหละเมื่อดับความมืดบอดลงไปแล้วกำจัดความมืด ดำลงไปแล้วความสว่างจ้าเกิดขึ้นมาเหมือนสถานที่นี่ซึ่งเป็นเวลากลางคืนมันมืดเปิดไฟขึ้นมามันก็สว่าง ไฟ แรงเทียนสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสว่างจ้ามากขึ้นเพียงนั้น ไฟเทียนก็มีแสงสว่างขนาดไฟเทียนดังที่เห็นอยู่นี้ ไฟฟ้า ร้อยแรงเทียนพันแรงเทียนเข้าไปมันก็ยิ่งสว่างจ้าไปหมดไง นี่ปัญญาก็เหมือนกัน สติปัญญาล้มลุกคลุกคลาน ได้บ้างเสียบ้างก็ยังดีกว่าไม่ได้เรื่องอะไรเลย แล้วได้ไปเรื่อยๆค่อยขยับหน้าขึ้นไปเรื่อยๆความสว่างกระจ่างแจ้งไปเรื่อยเรื่องปัญญาก็ดีเรื่องสติก็ค่อยสืบเนื่องติดต่อกันไปโดยลำดับนามันก็เท่ากับเหมือนกับ หลอดไฟ ที่มีแรงสูงไปโดยลำดับนี่แหละแรงเทียนสูงไปโดยลำดับนี่จนกระทั่งสว่างจ้ารอบตัวหมด หมายถึงมหาสติมหาปัญญาเมื่อได้พร้อมมหาสติมหาปัญญาพร้อมกันแล้วเรื่องศรัทธาความเพียรความอุตสาห์พยายามเข้าพร้อมกันหมดเป็นธรรมแท่งเดียว หมุนติ้วไปหมด กิเลสอยู่ตรงไหนเป็นทุ่งทุ่งทุ่งไม่ถอย นี่แบบสู้ตาย เพราะคุณค่าของจิตนี่เห็นแล้วคุณค่าของธรรมที่ปฏิบัติปรากฏผลขึ้นมานี้มีคุณค่าขนาดไหนเห็นแล้วชัดเจนประจักษ์กับใจนี่แล้ว และโทษของกิเลสมีมากน้อยเพียงไรก็คือตัวโทษอยู่โดยดีเป็นข้าศึกศัตรูต่อใจอยู่โดยดีมันก็ยิ่งขยับตัวเข้าไปเอาให้เรียบวุดหมดไม่มีอะไรเหลือภายในใจ เมื่อสติปัญญา ขั้นพอตัวได้ อย่างลงไปแล้วไม่ว่าที่ตรงไหนก็สว่างจ้าไปหมดทันนัตติปัญญาสมาอาภา อะไรจะสว่างยิ่งกว่าปัญญา และอะไรที่จะมืดยิ่งกว่ากิเลสทำให้จิตใจมืดล่ะ เราจะเอาอะไรเป็นดักกิเลสที่มันทำให้มืดแต่ทิศแต่ด้านภายในจิตใจถ้าไม่เอานัตติปัญญาสมาอาภาเข้าไประงับดับมาเป็นความสว่างจ้าขึ้นมา ด้วยความสามารถของตน นี่เอาตรงนี้ มรรคผลนิพพานอยู่ตรงนี้ ไม่อยู่ที่ไหน เรื่องความทุกข์ไม่ต้องไปคำนึงมัน อย่าไปคิดเลยว่ามันทุกข์มันยากมันลำบากถ้างั้นไปไม่รอดนะ การประกอบความเพียรเดินจงกรมก็ว่าทุกข์เสียจะนั่งสมาธิก็ว่าทุกข์เสีย จะพยายามบังคับจิตใจก็ เป็นเรื่องฝืนจิตฝืนใจไม่อยากบังคับปล่อยไปตาม ยถากรรมนั้น ว่าเป็นความสะดวกมันสะดวกจริงแต่มันเป็นแบบที่ ถูกเขาลากขึ้นเขียง เหมือนหมูลากขึ้นเขียงกิเลสมันลากหัวใจเราขึ้นเขียงสับเอาสับเอานี่ ว่า เหมือนหมูนอนนอนคอยเขียง มันสะดวกอย่างนั้นแล้วเราไม่ใช่เป็นคนที่จะมาคอยขึ้นเขียงให้กิเลสสับ เราตั้งใจจะมาสับยำกิเลสให้แหลกต่างหาก ทุกข์ก็ยอมรับว่าทุกข์พระพุทธเจ้าก็ทุกข์มาแล้วศาสดาของเราเคยทุกข์มาแล้วเป็นสักขีพยานให้เห็นชัดเจนแล้วว่าการ ต่อสู้กับกิเลสไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องเอาตายสู้เลย สาวกก็เป็นคติมาแล้วจึงว่าพุทธังสังฆังสรณังคัจฉามิแล้วประกาศ เราได้นับถือได้ลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลา นี่นะเรื่อง ธัมมังสรณังคัจฉามิจะมาปรากฏขึ้นได้ก็เพราะนี่แหละเพราะปฏิปทาข้อปฏิบัติของพระพุทธเจ้าและสาวกเอาให้ถึงเหตุถึงผล น้ำอรรถน้ำธรรมที่ เป็น น้ำอันอัศจรรย์ก็แสดงขึ้นมาได้ กลายเป็นพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิขึ้นให้โลกได้กราบไหว้อย่างสมบูรณ์ อันนี้เอาให้เห็นสิพุทธังสรณังคัจฉามิ ถึงพระพุทธเจ้านั้นเป็นชนิดหนึ่ง ถึงจิตใจของเราที่เป็นผู้รู้แหลมหลักนักปราชญ์ฉลาดแหลมคมเหนือกิเลสทั้งหลายนี้เป็นพุทธังสรณังคัจฉามิโดยหลักธรรมชาติเป็น อัตตสมบัติของตัวโดยแท้ ธัมมังสรณังคัจฉามิเห็นแต่จากอยู่กับจิตของเรานี่ เราถึงธรรมภายในใจของเรานี่สังฆังสรณังคัจฉามิตัวเราเองเป็นสงฆ์เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งธรรม เหล่านี้ถ้ามันเห็นชัดๆนี่ย้อนเข้ามาให้มันถึงตัวนี่พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิเมื่อปฏิบัติจริงๆแล้วจะอยู่ที่ไหนถ้าไม่รวมอยู่ที่ใจดวงบริสุทธิ์พุทโธนี้เท่านั้นไม่มีที่รวมไม่มีที่อยู่ ธรรมไม่มีที่สถิต มีเฉพาะจิตเท่านั้นเป็นภาชนะอันเหมาะสมอย่างยิ่งกับธรรม หมุนที่เข้ามานี่สิพิจารณาให้ดี อย่าลดละท้อถอย อย่าอืดอาดเหนื่อยหน่ายไม่ว่ากิริยาภายนอกกิริยาภายในฝึกหัดให้จริงให้จังทำอะไรก็ตาม อย่าให้เราหลอกแหละแหละเป็นคนหลักลอย จะจับจดจดทำอะไรไม่จริงไม่จัง หาผลประโยชน์ไม่ได้ จากนี้ไปท่านปัญญาอธิบายหนึ่ง